ธนาคารไม่แจ้งเตือนรายการโอนเงินเข้า เราสามารถแก้ได้โดยที่ไม่ต้องเสียค่าแจ้งเตือน สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้อยู่กับเรา Raiwin YouTube ค่ะ ในคลิปวิดีโอนี้เราก็จะพาทุกคนมาแก้ปัญหาที่ว่าธนาคารของเรานะคะ แอปธนาคารของเราเนี่ยไม่มีการแจ้งเตือนรายการโอนเงินเข้า มีแต่แจ้งเตือนโอนเงินออก หรือบางกรณีที่ไม่แจ้งเตือนก็อาจเป็นเพราะว่าเราได้ยกเลิกสมัครรับการแจ้งเตือนนะคะของข้อความจากธนาคาร อย่างเช่นธนาคารกรุงเทพเนี่ยเขาเก็บเดือนละ สิบห้า บาทมั้งถ้าน้ำจำไม่ผิดแล้วน้ำก็ดันกดยกเลิกไป ก็เลยไม่มีการแจ้งเตือนของแอปธนาคารนะคะ ส่วนวิธีแก้ของน้ำก็คืออ่ะเดี๋ยวน้ำจะสมมุติให้ ยกตัวอย่างเช่นสำหรับคนที่ขายของหรือทำอะไรต่างๆเนาะก็จะมีสลิปโอนเงินอ่าสลิปโอนเงิน เดี๋ยวน้ำขออนุญาตนะคะ เนี่ยจะเป็นสลิปโอนเงินแบบนี้นะคะ เป็นสลิปยืนยันว่าเขาได้โอนเงินให้เราแล้วนะ ประมาณนี้ วิธีที่น้ำแก้ก็คือน้ำจะมาบันทึกสลิปโอนเงินค่ะท่านผู้ชม บันทึกเข้ามาที่แกลเลอรี่ของเรา จากนั้นเราก็จะไปที่แอปธนาคารนะคะ ไปที่แอปธนาคารเพื่อไปสแกน คิว อาร์ Code ตรวจสอบว่า เอ๊ะ สลิปโอนเงินนี้เนี่ย เขาได้ทำการโอนเงินมาให้เราจริงๆหรือเปล่า หรือเขาปลอมสลิปขึ้นมาแล้วก็ส่งให้เรา อันนี้เราสามารถตรวจได้นะคะ โดยที่เราไม่ต้องรับการแจ้งเตือนของแอปธนาคารว่ามีคนโอนเงินเข้า หรือว่าไม่ต้องสมัครสมัครรับการแจ้งเตือนของธนาคารค่ะทุกคน วิธีการนะคะ เข้ามาที่แอปธนาคารของเราแล้วก็ไปที่คำว่าสแกน จากนั้นเราก็นำเข้ารูปภาพที่เราบันทึกมาเมื่อสักครู่ เนี่ย ตัวนี้กดเข้าไปเลยแล้วก็รอสักครู่นะคะ เนี่ย เขาก็จะโชว์ขึ้นมาว่าตรวจสอบสำเร็จ นางสาวจุดๆๆธนาคารอะไรเขาก็ว่ากันไป แล้วก็จากไปที่นางสาวจุดๆๆจำนวนเงินแบบนี้วันที่ทำรายการ สิบหก กันยาเลขที่อ้างอิง เนี่ยนะคะ ก็สามารถยืนยันได้ได้เลยว่าสลิปโอนเงินสลิปนี้เนี่ยเป็นสลิปโอนเงินจริงๆ ไม่ได้ปลอมขึ้นมา แล้วก็บุคคลดังกล่าวได้ทำการโอนเงินมาให้เราจริงๆค่ะทุกคนสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งสำหรับใครที่ยกเลิกรับ เอส เอ็ม เอส จากธนาคารนะคะ หรือว่าสำหรับใครที่แอปธนาคารไม่แจ้งเตือนเลย อันนี้ก็สามารถนำไปแก้ปัญหาได้ค่ะสำหรับวันนี้ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ